สวดมนต์ก่อนนอนสั้นๆ เสริมชีวิต ก้าวหน้า รุ่งเรือง Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กราบ Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. กราบ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. กราบ Buddhapūjā mahātejavanto. ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธ ขอให้ข้าพเจ้ามีเดชเดชะ Dhammapūjā mahāpaññavanto. ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรม ขอให้ข้าพเจ้ามีปัญญาอันยิ่งใหญ่ Saṅghapūjā mahābhogavaho. ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์ ขอให้ข้าพเจ้าอุดมด้วยอริยสมบัติ Tilokanāthaṃ ratanattayaṃ abhipūjayāmi. ข้าพเจ้าขอบูชาพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นที่พึ่งของโลกทั้งสาม 31 ภพภูมิ Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu. ขอบูชากราบไหว้พระสถูป ซึ่งประดิษฐาน พระบรมสารีริกธาตุ ตามที่ต่างๆ Mahābodhiṃ jinayo ca buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. ขอบูชากราบไหว้พระพุทธรูปทุกพระองค์ และต้นพระศรีมหาโพธิ์ ซึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ Disā diso ehi bhūmimo amma bhūmimā āgañchantu. ข้าพเจ้าขอสักการะบูชาพระภูมิเจ้าที่ พระแม่ธรณี และพระแม่คงคา ทุกทิศทุกทางทั่วสากลพิภพ Manussānaṃ sahayaṃ piyo devā sīharājā ehi cittaṃ piyaṃ mama. ขอมนุษย์ทั้งหลาย องค์เทพเทวาทั้งหลาย สัตว์ใหญ่น้อยทั้งหลาย จงมีจิตที่เป็นมิตรสามัคคีกับข้าพเจ้าด้วยเทอญ สาธุ